สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับมาพูดคุยกันนะฮะเขาบอกว่าทำงานที่อยู่ในมือให้ดีที่สุดก่อนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะมีเป้าหมายนะครับที่อยากขึ้นไปจุดสูงสุดของชีวิตนะครับอย่างเช่นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อยากเป็นผู้บริหารอยากเป็น ซี อี โอ นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการทำงานที่อยู่ในมือที่เรารับผิดชอบเนี่ยนะครับก็คือสิ่งเล็กๆที่เรารับผิดชอบอยู่เนี่ยจงทำมันให้ดีที่สุดก่อนนะครับคุณเจอมานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับเขาบอกว่าน้ำที่เต็มหม้อเนี่ยย่อมเริ่มจากน้ำทีละหยดก่อนครับเช่นกันครับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็ต้องเริ่มจากความสำเร็จเล็กๆก่อนถ้าคุณอยากเก่งในสิ่งใหญ่ๆนะครับก็ต้องเก่งในสิ่งเล็กๆก่อนถ้าคุณอยากสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่นะครับก็ต้องเริ่มจากการสร้างผลงานเล็กๆก่อนถ้าคุณอยากให้องค์กรมองเห็นว่าคุณเนี่ยมีความสามารถที่จะทำงานยากได้ดีนะครับก็ต้องเริ่มจากทำให้องค์กรเนี่ยมองเห็นว่าคุณเนี่ยมีความสามารถที่จะทำงานเล็กได้ดีก่อนนั่นเองครับซึ่งความทะเยอทะยานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วและประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่นนั่นเองครับแต่อย่าให้ความทะเยอทะยานทำให้คุณไขว้เขวจากการทำงานที่อยู่ในมือให้ดีที่สุดนะครับและอยู่ในจุดตรงนี้ให้ดีที่สุดเพราะสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณจะเหลือแต่ความทะเยอทะยานครับและไปไม่ถึงจุดที่คุณฝันนั่นเองครับแต่ถ้าคุณมัวแต่มุ่งไปที่ยังจุดที่คุณต้องการจะขึ้นไปนะครับคุณจะก้าวพลาดในจุดที่คุณยืนอยู่ครับอย่างในการทำงานเนี่ยคุณอาจจะมีเป้าหมายที่จะขึ้นเป็นผู้บริหารนะครับทำงานที่ท้าทายและสุดท้ายเนี่ยก็แทบรอวันนั้นไม่ไหวครับแต่คำถามเนี่ยก็คืออะไรครับที่จะทำให้คุณเนี่ยขึ้นไปถึงจุดนั้นนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าคุณต้องทำงานที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยให้ดีที่สุดก่อนครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่คุณไม่อยากทำก็ตามครับรู้สึกว่ามันไม่ท้าทายหรือว่ามันไม่พิสูจน์ตัวเองก็ตามครับแต่คุณเนี่ยจะมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับงานใหญ่ๆได้ยังไงครับถ้าคุณพิสูจน์ตัวเองกับงานเล็กๆไม่ได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับสิ่งที่คุณเนี่ยต้องโฟกัสเนี่ยคืองานที่อยู่ในมือครับจะทำยังไงให้ดีที่สุดเพราะว่านี่คือโอกาสแรกนะครับที่คุณจะพิสูจน์ตัวเองความสำเร็จเป็นสิ่งที่ต้องใจเย็นๆครับคุณรีบไม่ได้เลยนะครับเพราะยิ่งรีบนะครับคุณจะยิ่งไปไม่ถึงครับถ้าคุณไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับวันหน้านะครับเมื่อคุณไปถึงจุดนั้นเนี่ยคุณก็ย่อมไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่ได้เช่นกันครับเพราะว่าคุณเนี่ยนะครับจะมุ่งมองแต่จุดที่สูงขึ้นไปอีกครับซึ่งกลายเป็นว่าความทะเยอทะยานเนี่ยจะทำให้คุณใจร้อนครับและทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะสูงแค่ไหนนะครับอย่าลืมตั้งเป้าหมายเล็กๆและโฟกัสกับมันครับและทำให้ดีที่สุดก็พอครับซึ่งมันเนี่ยจะทำให้คุณเติบโตไปทีละก้าวครับถ้าก้าวนี้คุณเดินล้มนะครับคุณก็ไม่มีวันก้าวต่อไปดังนั้นนะครับต้องเอาก้าวนี้ให้ผ่านไปด้วยดีให้ได้ก่อนครับและคิดอย่างนี้ในทุกๆก้าวครับเป้าหมายเนี่ยมันรอคุณอยู่แล้วครับถ้าคุณค่อยๆเดินเข้าไปหามันไม่ใช่ว่าเราจะกระโดดไปหามันนะครับซึ่งความสำเร็จเนี่ยต้องมีขั้นตอนนะครับและต้องเริ่มจากใจเย็นๆและทำไมครับคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากก้าวหน้าอยากได้เลื่อนชั้นแต่ทำไม่ได้ครับก็เพราะว่ามัวแต่มองจุดที่อยากไปถึงครับไม่ได้มองจุดที่ยืนอยู่งานที่อยู่ในมือไม่โฟกัสกับมันครับเพราะไม่อยากทำมัวแต่โฟกัสกับงานที่อยากทำแต่ยังไม่มีโอกาสทำสรุปแล้วนะครับผลงานเนี่ยก็ออกมาไม่ได้เรื่องครับความทะเยอทะยานเนี่ยยังอยู่นะครับแต่ความเป็นไปได้เนี่ยมันแทบไม่มีครับซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับเขาไม่เคยสนใจเป้าหมายใหญ่เท่าเป้าหมายเล็กเลยนะครับพวกเขาเนี่ยตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วก็เลิกหมกมุ่นกับมันครับแต่เขาเนี่ยจะพยายามหมกมุ่นกับเป้าหมายเล็กครับ หรือแต่ละก้าวเนี่ยที่จะเดินไปถึงจุดนั้นมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคุณต้องรู้จักดึงโฟกัสกลับมาที่เป้าหมายเล็กสิ่งที่คุณทำอยู่ครับงานที่คุณทำอยู่ให้ได้และทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ครับเหมือนคุณไม่สนใจว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงครับคุณสนใจแค่ผลลัพธ์ตอนนี้ก็พอครับซึ่งมันเป็นจิตวิทยาที่คุณต้องหลอกล่อตัวเองนะครับดึงตัวเองออกจากความหมกมุ่นกับอนาคตครับแล้วมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่หมกมุ่นอยู่กับอนาคตมากไปเนี่ยจะแทบไม่ได้ลงมือทำอะไรหรือว่าแทบทำอะไรไม่สำเร็จเลยนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยความทะเยอทะยานนะครับมันทำให้คุณเนี่ยเสียโฟกัสครับคุณต้องควบคุมมันให้ดีๆนะครับและฉุกคิดเสมอนะครับว่าถ้าคุณทำวันนี้ได้ไม่ดีเนี่ยคุณจะไม่มีวันนั้นดังนั้นนะครับจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอครับและนี่ก็เป็นบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับผมมองว่ามันเป็นบทความที่ดีมากๆนะครับซึ่งนี่นะครับก็เป็นบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับผมมองว่ามันเป็นบทความที่ดีมากๆนะครับซึ่งบางทีเนี่ยผมเองนะครับก็ยังมีหลุดโฟกัสบ้างนะครับเพราะว่ามัวแต่โฟกัสที่อนาคตมากไปนะครับโฟกัสที่เป้าหมายใหญ่ๆมากไปจนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับพอกลับมานั่งนึกเนี่ยเราก็ควรทำสิ่งเล็กๆให้มันดีก่อนแล้วสิ่งเล็กๆพวกนี้เนี่ยนะครับมันจะทวีคูณเป็นสิ่งใหญ่ได้ในอนาคตนะครับและสุดท้ายเนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันจะตามเรามาเองนะครับวันนี้ผมได้นำบทความของคุณ บี เจ Fox นะครับผมคิดว่าการที่เราทำอะไรเล็กๆในชีวิตประจำวันให้มันสม่ำเสมอเนี่ยนะครับมันอาจจะกลายเป็นสิ่งใหญ่โตในอนาคตได้นะครับชีวิตก็เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็คือนิสัยเล็กๆครับโตไปเป็นนิสัยใหญ่ๆได้จากคุณ บี เจ Fox นะครับซึ่งบทความในวันนี้นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือ Tiny Habit ครับเปลี่ยนน้อยนิดพิชิตทุกเป้าหมายนั่นเองครับเขาบอกว่าในช่วง ยี่สิบ ปีหลังมานี้นะครับคุณ บี เจ Fox เนี่ยครับพบว่าวิธีเดียวที่ได้ผลในการเปลี่ยนแปลงนิสัยนะครับได้อย่างถาวรคือการเริ่มจากทำเรื่องเล็กๆนะครับซึ่งคุณเอมีเนี่ยเขาเป็นนักเรียนของคุณ บี เจ Fox นะครับเขาเนี่ยนะครับเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกแล้วก็พยายามจะก่อตั้งธุรกิจเกี่ยวกับสื่อการศึกษาไปพร้อมกันนะครับแต่เธอก็ตื่นเต้นนะครับเมื่อคิดว่าเธอจะได้เป็นเจ้านายตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่รักแต่ก็มีเรื่องที่ต้องคิดมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ้างพนักงานใหม่การมองหาพื้นที่เช่าออฟฟิศนะครับแล้วก็การคำนวณภาษีเธอเนี่ยนะครับจะผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องสำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่นการร่างสัญญาธุรกิจแล้วเลือกทำงานที่เธอชอบก่อนนะครับอย่างเช่นการออกแบบโลโก้นะครับต่อมาเนี่ยเธอก็เริ่มบริหารเวลาแล้วก็ทำตามแผนธุรกิจไม่ได้ครับเธอคิดว่าดูท่าตัวเองเนี่ยจะทำให้ธุรกิจนี้พังด้วยน้ำมือตัวเองนะครับซึ่งนั่นเนี่ยนะครับทำให้เธอเนี่ยจิตตกครับคุณเอมีเนี่ยอยากให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับและเธอเนี่ยก็เฝ้าสัญญากับตัวเองว่าเธอเนี่ยจะจัดการกับเรื่องใหญ่ๆโดยเร็วนะครับแต่ผ่านมาหลายเดือนนะครับนับจากวันที่เธอสัญญากับตัวเองเนี่ยเธอก็ยังไม่ได้เริ่มลงมือเลยครับความเชื่อผิดๆนะครับที่ทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยสะดุดครับซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยมักเชื่อกันว่าหากคิดจะทำการใหญ่เนี่ยคุณต้องกล้าได้กล้าเสียครับไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ม้วนเสือกลับบ้านไปได้เลยซึ่งเราเนี่ยครับใช้ชีวิตอยู่ในวัฒนธรรมที่ขับเคลื่อนไปด้วยแรงทะเยอทะยานแล้วก็ความสำเร็จแบบจานด่วนนะครับคือสิ่งที่คนคาดหวังกันเราเนี่ยมักจะรู้สึกว่า การทำอะไรบางอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อคอยผลสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องยากครับทั้งๆที่นี่คือสิ่งจำเป็นหากคุณต้องเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นในระยะยาวนะครับคนเราเนี่ยนะครับมักรู้สึกว่าวุ่นใจแล้วก็ถอดใจเมื่อสิ่งต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับอาจจะฟังดูเหมือนเป็นธรรมชาติของคนหรือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่วิธีคิดแบบนี้เนี่ยก็เป็นอีกเหตุผลนะครับที่เราถูกตั้งโปรแกรมมาให้ล้มเหลวนั่นเองครับแล้วเมื่อคุณเอมีนะครับพบวิธีการ Tiny Habit เนี่ยเธอก็ได้ค้นพบว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะจัดการกับปัญหาใหญ่ยักษ์ของเธอเนี่ยก็คือการทำเรื่องเล็กๆครับอย่าค่อยไปค่อยไป คุณเอมีนะครับเธอเนี่ยทิ้งคติเล่นใหญ่หรือว่าไม่ก็กลับบ้านไปครับแล้วตัดสินใจหันมาทำเรื่องเล็กๆแทนนะครับในทุกเช้านะครับหลังจากที่เธอเนี่ยส่งลูกสาวไปโรงเรียนอนุบาลแล้วนะครับเธอจะจอดรถที่ข้างทางครับแล้วเขียนรายการสิ่งที่เธอต้องทำหนึ่งอย่างลงไปในกระดาษโน้ตของเธอวันละแค่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ละอย่างนะครับที่เธอเขียนลงไปเนี่ยเธอสามารถทำได้ทันทีนะครับอย่างเช่นส่งอีเมลเรื่องการขายนะครับนัดประชุมโปรเจกต์ร่างบทนำของคู่มือคนไข้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สิ่งอื่นๆที่มันดูเรียบๆง่ายๆนะครับเธอก็เขียนลงไปในกระดาษโน้ตของเธอนะครับคุณเอมีนะครับแค่ต้องใช้พลังงานไปกับการเขียนหนึ่งสิ่งครับที่เธอตั้งใจจะทำในวันนั้นลงบนกระดาษนะครับซึ่งมันจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ครับที่ขับเคลื่อนวันของเธอทั้งวันครับและในที่สุดเนี่ยก็นำไปสู่การเปิดบริษัทอย่างประสบความสำเร็จครับทุกๆวันเนี่ยนะครับความรู้สึกว่าได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างสำเร็จเนี่ยจะติดอยู่ในใจคุณเอมีนะครับขณะที่เธอขับรถกลับบ้านเนี่ยพร้อมกับแผ่นโพสต์อิทนะครับที่ติดอยู่หน้ารถเนี่ยและเมื่อกลับถึงบ้านนะครับเธอก็จะเก็บเอาแผ่นโน้ตนั้นเนี่ยเข้าบ้านไปด้วยครับพร้อมกับความรู้สึกดีๆว่าเธอเนี่ยทำบางอย่างสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับซึ่งเรื่องเล็กๆเพียงอย่างเดียวนะครับอาจจะดูเหมือนว่าไม่ใช่สิ่งสำคัญในตอนแรกนะครับแต่มันสามารถเป็นแรงผลักดันนะครับให้คุณเนี่ยทำสิ่งที่ท้าทายยิ่งขึ้นได้สำเร็จครับและก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วและรู้ตัวอีกทีนะครับคุณก็ทำงานใหญ่สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็เป็นบทความของคุณ บี เจ Fox นะครับในเรื่องของนิสัยเล็กๆโตเป็นนิสัยใหญ่ๆได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man เนี่ยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับวันนี้ผมได้นำบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับมาพูดคุยกันนะฮะเขาบอกว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณเนี่ยจะทรงพลังครับซึ่งมีคำกล่าวนะครับที่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในสิ่งใดก็ตามในโลกนี้นะครับไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดครับแต่ก็คือคนที่เป็นตัวเองมากที่สุดนั่นเองครับซึ่งทุกท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเน็ตไอดอลหลายๆคนนะครับที่โด่งดังมาจากการที่เขาเป็นตัวของตัวเองนะครับซึ่งบางทีเนี่ยเขาจะมีคอนเทนต์ที่ด่าแฟนบ้างนะครับด่าสามีบ้างนะครับด่าเพื่อนบ้างแล้วก็บางคนก็นำความสามารถเฉพาะตัวของเขาเนี่ยมาแสดงออกผ่านโซเชียลมีเดียนั่นเองครับและสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยโด่งดังขึ้นมาได้ครับซึ่งเราเนี่ยครับเคยเห็นคนที่ชอบบางสิ่งแต่เริ่มทำสิ่งนั้นแทบไม่ได้ครับไปไปมาๆแล้วเนี่ยเขากลับทำได้ดีกว่าคนที่เก่ง แต่ไม่ชอบสิ่งนั้นนะครับ เพราะความชอบจากการเลือกทำในสิ่งที่เป็นตัวเองเนี่ยทำให้เกิดความตั้งใจแล้วก็ความพยายามนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็จบด้วยการพัฒนาตัวเองครับซึ่งความชอบเนี่ยคือสิ่งที่ทรงพลังมากๆนะครับ และความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยคือสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่านะครับ ซึ่งคุณเนี่ยไม่สามารถทำทุกสิ่งในโลกได้อย่างยอดเยี่ยมหรอกนะครับ แต่คุณเนี่ยสามารถทำบางสิ่งได้ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกได้นะครับ ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยคือตัวคุณครับ และคือสิ่งที่ชอบของคุณเนี่ยให้ลองสังเกตดูนะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดหรือว่ารวยที่สุดเนี่ยพวกเขานะครับจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเนี่ยก็คือความเป็นตัวของตัวเองครับ บางคนเนี่ยถึงขั้นสุดโต่งเลยนะครับ และไม่ใช่พวกเขาเป็นตัวของตัวเองได้เพราะมีเงินนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยจะมีเงินเพราะว่าเป็นตัวของตัวเองครับ ทุกท่านอาจจะสังเกตได้ตั้งแต่เสื้อผ้าการแต่งตัว พวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างที่ตัวเองชอบครับ ซึ่งไม่สำคัญนะว่าคุณจะวิจารณ์มันเยอะไปหรือน้อยไปนะครับ ถ้าสมมุตินะครับ ถ้าคุณบอกพวกเขาว่าคุณควรมีภาพลักษณ์ที่ดูดีเนี่ย พวกเขาจะบอกว่าถ้าคุณอยากเป็นคนรวยในยุคนี้นะครับ คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง และไม่ต้องห่วง เมื่อคุณรวยเนี่ย คุณจะมองว่าคุณมีภาพลักษณ์ที่ดูดีนะครับ พวกเขาเนี่ยจะตอบแบบนี้เลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่พวกเขาเป็นเนี่ยยังรวมถึงสิ่งที่พวกเขาคิดแล้วก็ทำด้วยนะครับ และทำไมครับทุกไอเดียเนี่ยความคิดสร้างสรรค์และทุกสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยถึงทรงพลังครับ มันไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยคิดในสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยคิดในสิ่งที่ยังไม่มีใครคิดครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่ายากครับที่จะทำเช่นนั้นได้ แต่ต้องใช้ความกล้าซึ่งเปล่าเลยนะครับ บางทีเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ความกล้าก็ได้ครับ แต่ใช้ความเป็นตัวของตัวเอง คุณเนี่ยก็จะต่างจากทุกคนในโลกนะครับ คุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับเขาบอกว่าทำไมในโลกนี้เนี่ยจึงมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จครับ เพราะว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัวแต่คิดแต่ไม่ลงมือทำนะครับ ซึ่งมีคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่ต้องคิดวางแผนแล้วก็ลงมือทำ หรืออาจจะเพราะคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำอะไรไม่เคยสำเร็จเพราะว่าล้มเลิกไปก่อนนั่นเองครับ และมีคนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับที่มีวินัยความอดทน และลงมือทำอย่างจริงจังจนกว่าจะสำเร็จครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมี mindset ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยล้มเหลวครับ และมีเพียงคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่มี mindset ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จครับ ซึ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แต่คุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลเนี่ยเขาเชื่อว่าอีกเหตุผลสำคัญนะครับก็คือคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองครับ และมีเพียงคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง เพราะอย่างแรกนะครับคุณรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่ดีพอครับ และสองครับถ้าคุณมั่นใจแล้วก็คิดว่าตัวเองดีพอเนี่ยคุณก็จะถูกเกลียดแล้วก็ถูกวิจารณ์ครับ และข้อสามครับถ้าคุณถูกเกลียดแล้วก็ถูกวิจารณ์เนี่ยคุณก็จะล้มเหลวนั่นเองครับ ซึ่งคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับเขาขอการันตีว่าคุณเข้าใจผิดทั้งสามข้อครับ หนึ่งครับคุณควรมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าคุณเนี่ยดีพอในแบบที่คุณเป็นครับ และคุณเนี่ยจะดีพอยิ่งกว่านี้ขึ้นไปอีกนั่นเองครับ และข้อสองครับไม่มีทางที่ทุกคนในโลกเนี่ยจะเกลียดคุณ ถ้าคุณมั่นใจแล้วก็คิดว่าคุณดีพอครับ จะมีคนมากมายครับที่ขอบคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาครับและข้อสามครับข้อสุดท้ายคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับถูกเกลียดแล้วก็ถูกวิจารณ์ครับมันบ่งบอกว่าคุณได้ทำบางสิ่งแล้วก็สิ่งนั้นเนี่ยมันโดดเด่นครับ และที่สำคัญเลยนะครับคุณเสี่ยงที่จะล้มเหลวครับเพราะว่ากล้าทำสิ่งที่อยากทำครับดีกว่าล้มเหลวแน่ๆครับเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยและนี่ก็เป็นบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับวันนี้ผมได้นำบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับมาพูดคุยกันเขาบอกว่าคนที่หาเงินเก่งเนี่ยนะครับจะมีสามข้อที่เหมือนกันนะครับก็คือข้อหนึ่งครับความฉลาด ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนหาเงินเก่งเนี่ยคือคนฉลาดครับแต่เขาเนี่ยไม่ได้ฉลาดเหมือนคนทั่วไปไม่ใช่เพราะว่าเขาสมองดีการศึกษาดีหรือว่ามีความรู้เยอะนะครับแต่เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนชอบคิดครับชอบหาไอเดียและชอบวางแผนเขาไม่เคยหยุดคิดถึงวิธีหาเงินเลยนะครับเขาไม่เคยหยุดหาไอเดียที่จะสร้างสรรค์แล้วก็ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนซื้อมันครับเขาไม่เคยหยุดวางแผนกลยุทธ์ที่จะขายมันและที่สำคัญที่สุดนะครับเขาไม่เคยหยุดอ่านผู้คนครับและจะหาวิธีที่จะโน้มน้าวจูงใจแล้วก็ชนะใจผู้คนนั่นเองครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาฉลาดเพราะว่าเขาไม่หยุดคิดครับและยิ่งเขาทำในสิ่งที่คิดมากเท่าไหร่นะครับเขาเนี่ยก็จะยิ่งฉลาดมากขึ้นครับเพราะว่ามันก็คือการสั่งสมประสบการณ์นั่นเองครับรวมทั้งทุกสิ่งที่เขาเห็นนะครับเขาก็สามารถใช้แรงบันดาลใจให้เกิดไอเดียแล้วก็แผนการใหม่ๆได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเป็นคนหาเงินเก่งนะครับจงเป็นนักคิดครับแล้วก็โฟกัสที่ความท้าทายอย่าโฟกัสที่เงินอย่างเดียวครับต่อมาข้อสองครับความกล้าซึ่งไม่มีคนหาเงินเก่งคนไหนนะครับที่ไม่กล้าถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยกล้านะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ต้องกล้าครับเพราะเขาจำเป็นต้องเข้าหาผู้คนต้องพูดต้องขายต้องนำเสนอตัวเองนะครับหรืออะไรก็ตามที่เขาต้องทำนะฮะจงจำความลับไว้ข้อหนึ่งนะครับว่าความกล้าทำให้ทุกสิ่งที่คุณพูดและทำน่าสนใจขึ้นอีกสิบเท่านั่นเองครับถ้าคุณกล้าเข้าไปทำความรู้จักผู้คนนะครับจากคนธรรมดาคุณจะกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดอย่างมากนะครับถ้าคุณกล้านำเสนอบางสิ่งนะฮะคุณจะทำให้ก้อนหินธรรมดาเนี่ยนะครับกลายเป็นอัญมณีในความรู้สึกผู้คนตรงหน้าคุณได้ครับและเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณกล้านะครับไม่ใช่การนึกถึงเงินครับแต่คือการนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิตนะฮะและเงินเนี่ยนะครับจะทำให้คุณได้มันมาครับไม่ว่าคุณจะต้องการเวลาอิสระชีวิตที่สุขสบายธุรกิจในฝันความสัมพันธ์ที่ดีสุขภาพที่ดีหรืออะไรก็ตามในชีวิตนะครับที่คุณต้องการนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิตครับแล้วคุณจะมีแรงบันดาลใจแล้วก็กล้าทำทุกสิ่งที่คุณไม่เคยทำหรือไม่เคยคิดที่จะทำนะครับและเมื่อทำแล้วเนี่ยคุณจะชอบมันครับต่อมาข้อสามนะครับก็คือความขยันคุณจะไม่มีวันเป็นคนหาเงินเก่งได้นะครับถ้าคุณขี้เกียจหาเงินเพราะว่าคนหาเงินเก่งเนี่ยต้องขยันต้องคิดหาไอเดียแล้วก็วางแผนต้องโทรส่งข้อความแล้วก็ออกไปหาผู้คนครับต้องสร้างสรรค์และทำบางสิ่งตลอดเวลายิ่งช่วงที่คุณเริ่มจากศูนย์นะครับคุณยิ่งต้องขยันตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขสุดๆกับการหาเงินครับซึ่งคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับเขาบอกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นสุดๆกับการหาเงินครับไอเดียทุกอย่างเนี่ยลื่นไหลมากครับกล้าทำสิ่งที่ท้าทายและโฟกัสกับเป้าหมายครับและชีวิตของเขาเนี่ยก็ไปถึงจุดที่ต้องการเร็วกว่าที่คิดนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ได้ในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เงินครับแต่สิ่งสำคัญกว่าเนี่ยคือความฉลาดความกล้าและก็ความขยันนะครับและนี่ก็เป็นบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะนำไปปรับใช้ในชีวิตได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man เนี่ยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ